สวัสดีครับ ช่อง betsand วันนี้จะมาอัปเดตตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกสัปดาห์ที่ 15 กันนะครับจ่าฝูงประจำสัปดาห์ที่ 15 ตกไปทางด้านอาร์เซนอลแข่ง 15 ชนะ 11 เสมอ 3 แพ้ 1 มีทั้งหมด 36 คะแนน อันดับที่ 2 ลิเวอร์พูลแข่ง 15 ชนะ 10 เสมอ 4 แพ้ 1 มีทั้งหมด 34 คะแนน อันดับที่ 3 แอสตันวิลล่าแข่ง 15 ชนะ 10 เสมอ 2 แพ้ 3 มีทั้งหมด 32 คะแนน อันดับที่ 4 แมนซิตี้แข่ง 15 ชนะ 9 เสมอ 3 แพ้ 3 มีทั้งหมด 30 คะแนน อันดับที่ 5 ท็อตแนมฮอตสเปอร์แข่ง 15 ชนะ 8 เสมอ 3 แพ้ 4 มีทั้งหมด 27 คะแนน อันดับที่ 6 แมนยูไนเต็ดแข่ง 15 ชนะ 9 เสมอ 0 แพ้ 6 มีทั้งหมด 27 คะแนน อันดับที่ 7 นิวคาสเซิลแข่ง 15 ชนะ 8 เสมอ 2 แพ้ 5 มีทั้งหมด 26 คะแนน อันดับที่ 8 ไบรตันแข่ง 15 ชนะ 7 เสมอ 4 แพ้ 4 มีทั้งหมด 25 คะแนน อันดับที่ 9 เวสต์แฮมยูไนเต็ดแข่ง 15 ชนะ 7 เสมอ 3 แพ้ 5 มีทั้งหมด 24 คะแนน อันดับที่ 10 เชลซีแข่ง 15 ชนะ 5 เสมอ 4 แพ้ 6 มีทั้งหมด 19 คะแนน อันดับที่ 11 เบรนท์ฟอร์ดแข่ง 15 ชนะ 5 เสมอ 4 แพ้ 6 มีทั้งหมด 19 คะแนน อันดับที่ 12 ฟูแล่มแข่ง 15 ชนะ 5 เสมอ 3 แพ้ 7 มีทั้งหมด 18 คะแนน อันดับที่ 13 วูล์ฟแฮมป์ตันแข่ง 15 ชนะ 5 เสมอ 3 แพ้ 7 มีทั้งหมด 18 คะแนน อันดับที่ 14 คริสตัลพาเลซแข่ง 15 ชนะ 4 เสมอ 4 แพ้ 7 มีทั้งหมด 16 คะแนน อันดับที่ 15 บอร์นมัธแข่ง 15 ชนะ 4 เสมอ 4 แพ้ 7 มีทั้งหมด 16 คะแนน อันดับที่ 16 นอตติงแฮมฟอเรสต์แข่ง 15 ชนะ 3 เสมอ 4 แพ้ 8 มีทั้งหมด 13 คะแนน อันดับที่ 17 เอเวอร์ตันแข่ง 15 ชนะ 6 เสมอ 2 แพ้ 7 มีทั้งหมด 10 คะแนน อันดับที่ 18 ลูตันทาวน์แข่ง 15 ชนะ 2 เสมอ 3 แพ้ 10 มีทั้งหมด 9 คะแนน อันดับที่ 19 เบลลี่แข่ง 15 ชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 12 มีทั้งหมด 7 คะแนน ส่วนบ๊วยประจำสัปดาห์ที่ 15 ตกเป็นทางด้านเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดแข่ง 15 ชนะ 1 เสมอ 2 แพ้ 12 มีทั้งหมด 5 คะแนน ฝากกดติดตามช่อง betsand ด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางพวกเรา ส่วนสัปดาห์หน้าอาร์เซนอลจะยังคงรักษาจ่าฝูงเอาไว้ได้หรือไม่ หรือจะมีใครขึ้นมาเป็นจ่าฝูงแทน และทีมไหนจะตกเป็นบ๊วยแทนเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดฝากกดติดตามด้วยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ